ครับนั่นขึ้นทรงขึ้นทรงขึ้นทรงข้างนี้ครับปึ๊บข้างขวาก่อนเนาะไล่ไปครับบัด ไล่ไปมาข้างหูมาข้างหลังมาเรื่อยๆนะครับ ตามสเต็ปตาม คือเก่านะครับ ทรงเก่าเดิมๆ เปลี่ยนแต่ในแบบนะครับแต่ว่าก็อยากให้เบิ่งเนาะว่า หน้าผู้นี้ตัดทรงนี้มันสิออกมาดูดีบ่นะครับ ตามมาตรฐานก็ทรงเก่าล่ะ ให้ช่างใหม่เพิ่นเบิ่งหัดใหม่ก็ว่า ผมแบบนี้ ผมหยิกผมตรงผม มารูปลักษณ์แบบนี้เพิ่น เฮ็ดขึ้นมาส่ำนี้ สิงามส่ำนี้บ่จั่งซี้นะครับ อยากให้เบิ่งตอนนี้ มาตรฐานตอนนี้นะครับ บ่ได้ใช้ฟันรองเลยครับนี่หวีล้วนๆ หวีล้วนๆนี่เก็บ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 มุมเก็บมุมเก็บมุม เก็บมุมเก็บขอบ นะครับตรงใดมี ส่วนเกินส่วนดำที่มันบ่ทันเนียนเราก็เล็มนะครับ เล็ม นี่ครับ หนังศีรษะน้องมันก็อยากมีรอยย่นแหน่นะเนาะ รอยย่นก็คือ หนึ่งเกิดจาก ร่างกายเราก็คืออ้วนขึ้นนั่นล่ะ อ้วนขึ้นมีไขมันบนศีรษะทำให้หัวเป็น หลุมกระปุกกระปิดจักหน่อยจั่งซี้นะครับก็คือไขมันนะครับเอิ้น คันแม่นร่างกายส่วนตัวก็เป็นท้องนั่นแหละเนาะ ท้องก็คือสิมีขี้โพนนำไปมีพุงจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็ เลยเหลียวเบิ่งบ่ จะบ่เนียนนิดๆนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่ามันผมเส้นผมมันจะเท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นหลุมเป็นหยังเราก็นี่ครับมันก็จะไล่ตามความเหมาะสม ก็คือเราไล่มาข้างขวามา ประมาณส่ำใดเราก็จั่งไล่ประมาณส่ำนั้นยกขึ้น เราตัดออกส่ำใดเราก็กะเอาแบบ ครั้งแรกเราตัดออกประมาณนี้1นิ้วบ่จั่งซี้นะเราก็กะ เราก็ไล่รอบอยู่หั้นล่ะครับไล่วนอยู่หั้นก่อน บ่แม่นว่าตัดรอบเดียวแล้วเดะครับเราก็ต้องวนไล่ให้มัน เป๊ะนะครับ ให้งานเราออกมาดี เฮ็ด แบบนี้ให้มันเคยชินนะครับบ่แม่นตัดแล้วแล้ว ตัดแล้วแล้วก็เป่าไดร์เป่าแล้วก็ปล่อยลูกค้าลงโต๊ะแบบนี้มันคือ การ ผมบ่สนับสนุนนะครับ เป็นแบบฟ้าวเอาเงินโพดนะ บางคนเนาะ บางช่างฟ้าวเป่า งามบ่งามก็บ่เกี่ยว เอาปล่อยลูกค้าลงโต๊ะทั้งที่เหลียวเบิ่งแล้วมันบ่เนียนตานะครับ ก็บ่ อย่าเฮ็ดครับแบบนั้น ผมว่า เอาแบบให้งาม เฮาถูกใจเพิ่นนะครับ จั่งปล่อยเพิ่นลงโต๊ะ เชิญครับ เรียบร้อยครับ หล่อแล้ว ซั่นนะ ให้เพิ่นยิ้มบวยออกไปจากร้านเฮาตั่ว เอาง่ายอย่ามักง่ายเนาะ พิถีพิถันใส่ใจในอาชีพเจ้าของก็คือทำให้เพิ่นดูดีนั่นแหละเนาะ ให้เพิ่นดูดี เพิ่นตัดออกไปแล้วมั่นใจ โอ้ย หล่อขึ้นตั่วละ ตั่ว เพิ่นได้เว้าเนาะ งานบริการด้านศีรษะ ตัดผมชาย เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง ศิลปะ ไม่ใช่ศิลปะ งานศิลป์ งานศิลป์ แต่ละอาชีพก็อย่าดูถูกกันเนาะครับเนาะ งานใครงานมัน หากินเลี้ยงชีพไป ดูแลกันไป ชีวิตคน อีกจักปีล่ะ ตอนนี้จักปีแล้ว มันกายครึ่งคนแล้วเด้ ชีวิตคน จั่งช่างนี่ก็ โอ้ย เข้าเลข 4 แล้วเด้นี่ สิเลข 4 <laughs> มันก็กายครึ่งชีวิตไปแล้วเด้คน ซุมื้อนี้ 60 70 มันก็ไอคอกๆแคกๆ มีแล้วว่าซั่นดอก ได้กินยาแล้วว่าซั่นเด้ โอ้ย นี่ล่ะ สุขภาพมันสำคัญที่สุดละคนซุมื้อนี้ ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ พออยากพอกินก็หากินไปพี่น้อง สู่ผู้สู่คน บ่เข้าวิชาใดเนาะบัดนี้ ช่างคือพาเว้าแบบนี้ให้ว่าได้เนาะ มาสอนตัดผมหรือมาเข้าธรรมะบัดนี้ นี่ครับ ไล่ไปครับ ไล่ไปนั่น ในบ่ถ่อก็ไล่ปลายให้มันถ่อ นี่ครับ ขอบปลายลง นี่ไล่ขอบ เส้นใดมันล้นมันซี้มา เฮาก็เก็บขอบเก็บงาน ขอบคุณผู้ที่มารับชมใหม่ชมเก่านะครับ นี่ ชมใหม่ชมเก่าที่ชมได้ครับ ช่างใหม่ช่างเก่า ช่างใหม่ก็หัดเบิ่งได้ครับนี่ ตีเบิ่งไปเบิ่งมาได้ นี่ครับ หน้า ว้าย ว่าแม่นเด็กน้อยมัธยมเด้บาดพี่น้อง นี่ครับ ตีนกันขึ้นจักหน่อย เพื่อยามเราเสยมันสิได้เห็นหน้าผากเพิ่นเปิดขึ้น ก็คือรับหัวเฮงนำเด้ เปิดหน้าผากนี่มี บ่แม่นว่าตามแฟชั่นซื่อ เราเอาหัวเฮงนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขอบคุณเด้อทุกคนที่มารับชมและกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์ ถูกใจ กดติดตามนั่นตั๊ว มันจั่งเป็นกำลังใจให้กันทำคลิป ให้กันลงคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งผู้กำลังศึกษาตัดผม แต่ว่าคันก็สิหาแนวอื่นมาแกล้มอยู่ดอกหวา ซี้นงัวมาจุบ่ <laughs> ซี้นงัวมาจุลงคลิป <coughs> นี่ครับ ตัดเอาแล้ว กันหน้าผากนิดๆ นะครับ นั่นมันก็จะเป็นมัธยมหล่อๆ อะไรแหละ แต่ว่าน้องเพิ่นเฮ็ดงานไปรษณีย์ครับนี่ ขอบคุณครับ